วันนี้ป้าจะทำแกงเผ็ดเป็ดเจ นี่นะเครื่องเครื่องที่ป้าใช้นี่นะพริกแกงเจนะพริกแกงเผ็ดเจ แล้วก็นี่เนื้อเนื้อเป็ดเจป้าเนื้อเป็ดเจมะเขือเปราะมะเขือเปราะป้าใส่นิดหน่อยนะนี่แช่น้ำเกลือนะกันดำแล้วก็ป้าใส่สายบัวสายบัวครึ่งถ้วยแล้วก็มีใบมะกรูดใบโหระพา มะเขือ มะเขือราชินี พริกสีฟ้าแดง ก็มีเครื่องเครื่องปรุงป้าก็มี มีซอส ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ผงปรุง ของเจหมดเลยนะ ที่ป้าใส่เนี่ย กะทิป้าใช้อยู่ ทั้งหัวทั้งหางแปดร้อย แปดร้อยนะ ทั้งหัวทั้งหางแปดร้อยกะทิป้านะ เดี๋ยวไปดูป้าทำนะ ผัดพริกจ้า รอกะทิเดือดพล่านแตกมันแล้วเราก็ผัดนะ ผัดกะทิผัดไปเรื่อยๆผัดจนหอมไปจ้าน้ำพริกแกงนี่ใส่ตามชอบเลยนะความเผ็ดนะ แต่น้ำพริกนี่เผ็ดนะ ป้าใส่ไปหกสิบกรัมก็ไม่ได้แกงเยอะแกงนิดเดียว นี่ก็เผ็ดมากแล้วเนี่ยค่อยผัดไปจ้ะหัวกะทิผัดนะฉุนป้าเนี่ย ก็จะใส่ เนื้อ ลงไปผัดนะ ผัดคั่วไปเรื่อยๆให้เขา ให้กะทิเข้าไปใน ในเนื้อ เติมกะทิหน่อยจ้ะ จะผัดให้เนื้อของเรา ฉ่ำเครื่องแกงเลย หอมดีแล้วเราก็ถึงจะ เปลี่ยน ใส่หม้อแล้วก็ ปรุงรสต่อไปค่ะ แกงในกระทะเลยก็ได้นะ ก็จะเอาประมาณนี้แหละ เพราะว่า เดี๋ยวหัวกะทิป้า จะไปซะหมด ก็จะแกงในกระทะเลยนะ หางกะทิจ้ะ ใส่ลงไปเลยหางกะทิ นี่เราก็จะปรุงแล้วนะ รอเดือด เขี่ยลงก่อน ปรุงแล้วจ้ะ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำตาล ใส่ลงไปเลย ผงปรุง ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเราค่อยชิม รอเดือดแล้วค่อยใส่อย่างอื่นต่อ รอเดือดก่อน ใส่ ใส่บัวจ้ะ ใส่บัวจ้า ตามด้วยมะเขือจ้า สับปะรดหาซื้อไม่ได้ ว่าจะใส่สับปะรด ไม่มีก็เลยใส่สายบัวแทนไปเลย เดี๋ยวเราให้สายบัวนั่นก่อนค่อยใส่มะเขือ เพราะมะเขือเขาจะสุกง่ายเนาะ ก็จะรอเดือดอีกรอบแล้วป้าจะชิมรส ถ้ามันยังไม่ได้เราเราก็ค่อยๆเติม เอาที่เราชอบรสที่เรากินเนาะ ขอชิมกันนะจ๊ะ หกซะแล้ว หกซะแล้ว เติมหน่อยจะอ่อนไปนิดนึง เติมอีกหนึ่งช้อน เติมน้ำตาลอีกนิดนึง ช้อนชาหนึ่ง โอ้ยน้ำพริกเจ้านี้ เขาบอกว่าเผ็ดมากมาก ใส่มะเขือนะจ๊ะ น้ำเดือดแล้วใส่มะเขือจ้า ส่วนกดเขาจมน้ำหน่อยเขาจะได้ไม่ดำ กดจมน้ำหน่อยนะจ๊ะ ถ้าเขาไม่จมเขาก็จะดำเนาะ ตามด้วยพริกจ้ะ ใบมะกรูด ตามด้วยใบมะกรูด เดี๋ยวขอชิมอีกรอบนะ เมื่อกี้เติมไปยังไม่ได้ชิม ไปชิมอีกรอบ เผ็ดมาก เผ็ดจัดเลยแหละ ถ้าคนชอบเผ็ดก็ไม่ก็ไม่เผ็ดหรอก ใส่ใบโหระพาจ้า ตบท้ายด้วยใบโหระพา น่าทานมาก เมนูนี้สุขภาพล้วนๆ เพราะไม่มีแป้งเลย เสร็จแล้วจ้า แกงป้า เดี๋ยวป้าจะตักเสิร์ฟนะ เดี๋ยวป้าจะตักใส่ถ้วย ป้าตักเสิร์ฟแล้วนะ แกงเผ็ด เป็ดเจป้า หรือแกง ขาเห็ด ขาเห็ดเป็ดป้าเนาะ แกงเผ็ดขาเห็ด ถ้าถูกใจหรือชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ ลองทำกันดู คลุกข้าวราดข้าวอร่อย ป้าชิมแล้วอร่อยมาก จบคลิปแค่นี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า